คือระบบการสอบคัดเลือกของไทยนะฮะ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับอาจจะเปลี่ยน เทคนิควิธีการนะครับแต่ว่าแนวคิดโดยพื้นฐานเนี่ยมันเป็นการคัดคนส่วนน้อยเพื่อไปเรียนต่อในระดับสูงมันเป็นระบบแพ้คัดออก ที่มันเครียดมาตลอดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวปัญหาหลักซึ่งไม่เปลี่ยนนะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาก็อ้างว่านะฮะว่า จะพยายามวัดให้ยุติธรรมมากขึ้นจะพยายามวัด เอาคะแนนตอนเรียนด้วยไม่เอาตอนสอบอย่างเดียวเพราะตอนสอบนี่เผื่อคุณกวดวิชามาคุณฟุกอะไรต่างเนี่ยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อะการออกข้อสอบอะไรต่างก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพขึ้นเท่าไหร่อะไรต่างเนี่ยนะฮะแล้วปัญหาเดิมเนี่ยมันก็เลยแก้ไม่ได้ปัญหา ค่านิยมอยากเรียนมหาวิทยาลัยอยากเข้ามหาวิทยาลัยดีๆมหาวิทยาลัยรัฐบาล เสีย ถูกหน่อยถ้าไปเข้าเอกชนเสียแพงนะเพราะฉะนั้นคนก็ต้องแย่งเข้ามหาลัยรัฐบาลแย่งเข้ามหาลัยดีๆเพราะว่ามันจะจบไปแล้วจะมีงานทำมีชื่อเสียงกว่าอะไรกว่าทำนองเนี้ย มันค่านิยมแบบเนี้ยมันก็เลยการแข่งขันมันเลยไม่จบสิ้นไงแม้ว่าคุณจะเปลี่ยนจากระบบ อะไรอ่ะเอนทานมาเป็นแบบอื่นอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวการแข่งขันมันไม่เปลี่ยนอ่ะมันก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิมอ่ะบางทีเหนื่อยมากขึ้นด้วยว่ามันสอบหลายอย่างนะเด็กก็เหนื่อยยิ่งกว่าสอบเอนทานเด็กเอนทานอย่างน้อยสอบอย่างเดียวไอ้นี่มันสอบเยอะมากเลย มันยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่การเรียนการสอนเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วคุณมาเปลี่ยนการสอบเนี่ยเด็กก็ต้องเหนื่อยเด็กก็ต้องไปกวดวิชาแบบใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ยมันวุ่นเลยเด็กต้องสอบหลายแบบอ่ะเด็กก็ต้องพยายามคิดว่าเอ๊ะสอบแบบนี้มันต้องอ่านหนังสือแบบไหนต้องกวดวิชาแบบไหนอะไรเงี้ยมันสอบหลายแบบมากเกินไปผมคิดว่าน่าจะมาพวกที่สอบทั้งหลายแหล่เนี่ยน่าจะมาคุยกันนะครับแล้วก็จัดสอบทีเดียววัดผลให้มันเป็นอย่าให้มันซับซ้อนมากนะฮะ